เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย สวัสดีจ้ะแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอเป็นประจำทุกวันจันทร์แล้วก็ศุกร์นะจ๊ะ6 โมงเย็นกับเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนั่นเองนะอ่ะเจอหน้าเจอตาฉันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าด้านล่างตรงนี้เห็นไหม ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้เป็นหนึ่งแขกรับเชิญที่มีเสียงเรียกร้องเยอะมากจาก หนุ่มๆอีไฮรอดในช่องเจ๊ดำว่าเจ๊คนนี้แฟนแมนยูเด็กผีเหมือนเราเลยอย่างนั้นอย่างนี้ไปตั้งตัวเป็นเหมือนเราแบบคิดว่าเป็นสนิทกับเขาซะแล้วตอนนี้อยู่กับเราแล้ว ปรบมือคือกล้องเลยใบเฟิร์นแมนยู สวัสดีค่ะพี่ใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ใบเฟิร์น
ทำไมอ่ะ
หน้าตาแบบทำไมอ่ะมึงดูหน้ามึงด้วยเจ๊
ไม่ใช่
คือเป็นคนชอบเรียกทุกคนพี่หมดเนี่ยอย่างทีมงานเจ๊ก็เรียกพี่หมดเนี่ยไอพี่แป้งไอพี่แจ๊บไอพี่ไทเกอร์เนี่ยเรียกพี่ทุกคน
พี่ อืม ไอพี่ไอแต่มีไอเลยนะ
อ้าวนี่วันนี้ได้คิวน้องเข้ามาแล้วเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าปี2ปีที่ผ่านมานี่โอ้โหกำลังแบบพุ่งแบบเขาอะไรขึ้นหม้อมากเข้าใจคำนี้ไหมขึ้นหม้อ คือหมายถึงเวลาเราหุงข้าวอ่ะแล้วข้าวมันจะสุกอ่ะมันจะขึ้นหม้อมามันจะฟูขึ้นมาเขาเรียกขึ้นหม้อ
อ๋อ
อ่ะเราข้ามเรื่องขึ้นหม้อไปตรงนี้
เป็นคนเข้าใจยากค่ะ
เคยดูรายการนี้ไหมเคยใช่ไหมเคยดูก็พอจะเข้าใจคอนเซปต์รายการอยู่เนาะ
เคยใช่ เข้าใจ
คำถามแรก
อืม
โตมายังไง
โตมายังไงอีกแล้ว <laughs> เพิ่งจะดูไปเมื่อวานเลยนะโตมายังไง
เออ
โตมายังไงหนูต้องเล่าว่าอะไรอ่ะ
แล้วแต่หนูเลย
ก็โตมากินข้าวก็เลยโตค่ะ
แป๊บนึงนะคุณตอบเหมือนพระเอกช่อง3คนหนึ่งนะ เกรทวรินทร์ก็ตอบแบบนี้นะโตมาก็กินข้าวแม่ก็โตเอง
จริงเหรอ
อันนี้เป็นคำถามที่กำหนดทิศทางรายการเลยถ้าบอกว่าโตมาเพราะกินข้าวนี่คือรายการนี้กวนตีนแน่นอนที่เหลือ
อือหือ
เด็กหญิงใบเฟิร์นเป็นเด็กยังไงตอนเด็กๆเหรอ
เป็นเด็กดื้อค่ะ ใช่
เรารู้ตัวเลยเหรอ
รู้
ทำไมใครบอกเราหรือเรารู้เอง
รู้เองเพราะว่าเกเรมากๆจริง
จริงเหรอ เป็นเด็กเกเรอาทิเช่นอะไรที่เรามองว่าเราเกเร
ใช่แล้ว ก็ไม่เข้าเรียนโดดเรียนกลับบ้านไม่กลับบ้านทะเลาะกับพ่อหนีออกจากบ้าน
เฮ้ยนี่ครบวงจรของแบบเด็กดื้อเลยนะ
ใช่
คือเอาง่ายๆว่าเด็กดื้อทำอะไรใบเฟิร์นทำมาหมดแล้ว
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าเด็กๆไม่ค่อยแข็งแรงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าเกิด7
เพราะอะไรอ่ะ
เดือนค่ะ
อ๋อปกติคนเรากี่เดือนวะ 9
เก้าใช่แล้ว
แต่หนู7 เดือนหนูปุ๊ดออกมาแล้ว
ใช่แล้ว <laughs> ปรุดออกมาเลย
ก็เลยต้องเข้าเตาอบอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ตัวเหลืองแล้วก็แบบว่าผอมมากอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็ไม่ชอบกินข้าวคือแบบโลกส่วนตัวสูงมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ introvert
introvert
เป็น influ introvert ป่ะ
หนูไม่กินข้าวเลยแบบทั้งวันเพราะว่านอนอ่านนิยายอยู่บนห้อง
อ๋อคือ แม่ก็เรียกพ่อก็เรียกแหละเอ้ยเฟิร์นกินข้าวลูกไม่กิน
อืมไม่กิน
ติดหนังสือนิยายอย่างงี้
ติดหนังสือใช่
แล้วมันมาเริ่มแบบดีขึ้นตรงไหนอาการดีขึ้น
ดีขึ้นตอน ดีขึ้นหมายถึงว่า
สุขภาพสุขภาพ
สุขภาพดีขึ้น
ไม่ใช่นิสัยนิสัยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ดีก็ยังออดออดแอดแอดอยู่อะไรเงี้ยใช่
<laughs> จริงเหรอ มันส่งผลมาขนาดนี้เลยเหรออะไรที่
ไม่สบายบ่อย
รู้สึกว่าแบบเราไม่สบายบ่อยเราไม่แข็งแรงเพราะอะไรอะแบบอาทิเช่นโรคอะไรเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ใช่
อ๋อเหมือนกันนะงั้นเหมือนกัน
เราแพ้ทุกอย่างแพ้ง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแพ้ฝุ่นแพ้เฮ้ยแรงจัง
อืมแพ้ง่ายเหมือนแมนยูเลยเนาะ ก็คือเป็นภูมิแพ้แพ้ง่าย่เนี่ยเหรอหมายถึงว่าเป็นหวัดง่าย
ใช เป็นหวัดง่ายไม่สบายง่ายโดนฝนนิดหน่อยก็เป็นอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบเป็น
อืม อ๋ออ๋อ หาสาเหตุไม่ได้
ไม่รู้หาสาเหตุไม่ได้
แต่กูรู้ว่ากูป่วย
ใช่แล้วหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
แบบมีช่วงหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนคือปวดหัว
อืมอืม
นอนไม่ได้โรคหมุนหมอให้ยาแบบให้ยานอนหลับก็ไม่หลับ
อืม
ทำอะไรก็ไม่หาย
เด็กดื้อไง ให้ยามายังดื้อยาเลยคิดดูดิ
แล้ว แล้วพอหายก็หายเองอย่างเงี้ยเป็นชอบเป็นใช่
เออนึกจะหายก็หายอย่างงี้ โอ้ปวดหัวเหมือนกันนะ
ใช่ปวดหัวมากกับชีวิต
<laughs> ทีนี้ ในครอบครัววัยเด็กของพี่ใบเฟิร์นมีกันกี่คน
มีถ้าอยู่เป็นหลักหนูอยู่กับคุณพ่อแล้วก็พี่ชายแล้วก็จะมีแม่ของพี่ชาย
ก็จะเป็นครอบครัวอ๋อก็เป็น่สามคนเป็นเด็กสามคนในบ้าน
คนละแม่ใช ใช่ ใช่
ใช่ไหมแล้วเห็นเขาบอกว่าทำทุกวิถีทางเลยเพื่อให้แบบพี่ชายยอมรับในตัวน้องสาวคนเล็กคนนี้
ก็ไม่เชิงว่าไม่เขาไม่ได้แบบว่าอะไรแต่ว่าเขาไม่อยากเล่นด้วยอะเพราะว่าหนูเป็นเด็กผู้หญิงไง
อ๋อมัน อ่าแล้วเด็กจิ๋วด้วยไงเด็กเด็กกว่าเขาเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ 3 ปีแล้วพี่ชายเป็นฝาแฝดกันเขาก็จะตัวติดกันแบบว่าไปทำอะไรก็จะทำด้วยกันใช่
เออเออ อ๋อยากเลยทีนี้เราจะไปแทรกเขานี่ยากเลย
แล้วเวลาเราแบบเขาเล่นเกมเงี้ยเราไปเล่นเราก็ไม่เก่งแล้วเขาเตะบอลเขาให้หนูเป็นโก
โอ้ย
เขาชอบเตะบอลกันแบบสองคนหน้าบ้านแล้วก็เอารองเท้าวางเป็นโกหนูก็แบบอยากเล่นด้วยอ่ะ
อ่ารองเท้าโกหนู ขอแจมด้วยวะไปเป็นโก
เป็นโก
โดนไหม
โดน
โอ้ต้องมีโดน
วิ่งเก็บบอลอะไร
เอ เตะอัดแล้วบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่
แล้วเขายอมรับเราไหม
เขาก็ทำใจเพราะว่าถ้าไม่เล่นด้วยพ่อก็ด่า
สองเด้ง
ใช่
มีสองเด้ง
อืม
คือเด้งแรกคือเอ้ยไม่อยากเล่นด้วย
อืม
เด้งสองคือถ้าไม่เล่นป้าด่าอีก
ป้าด่าอีกใช่
โอ้โหเวรแท้ๆเลยแล้วมันมาถึงจุดไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคเราเข้ากันดีแล้วเป็นพี่น้องกันแบบเข้ากันได้แล้ว
ก็เริ่มโตมาแบบ
ต้องโตไปเลย
นิดนึงอะค่ะน่าจะเป็นช่วงที่แบบเติมเกมด้วยกันมั้ง <laughs> ก็เลยเข้ากันได้ดี
อ๋อ สามัคคีใช่เริ่มเติมเกม่เฮ้ยวางแผนแน่เลยกูว่าดูทรงเนี่ยนะไปบอกป้าว่าเดี๋ยวจะมีจ่ายค่านู่นค่านี่แล้วมาเติมเกมแบ่งกัน
ใช มันเป็น feel แบบป้าเขาตามใจหนูไง
อ๋อโอเคลูกสาวคนเล็ก
เวลาเขาอยากกินอะไรเขาก็จะกระซิบหนู
อ่า
แล้วหนูก็จะบอกว่าอยากกินอันนี้เขาจะพาไปกินใช่
อ๋อนี่เราเป็นตัวเชื่อมจิตเหรอ
อืม
เชื่อมจิตกับป้ากับพี่ชายเลย
ใช่ฉันจิตกับป้า บอกป้าว่าอยากทำอันนี้ป้าจะให้ทำ
เออเออเออแล้วในวัยเด็กโตขึ้นมาเป็นเด็กดื้อแล้วการเรียนเราเป็นยังไงอะ ไม่เอาเลยไหม
คือ
ไอ้จังหวะตะกี้อย่างนี้คือเป็นคำตอบแล้วนะตะกี้
คือหนูพยายามตั้งใจเรียนแล้วแต่ว่า
อ๋อก็ยังมีความพยายามโอเค
มันไม่เข้าสมอง แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็อยู่แบบสองปลายๆแบบ2.8 อะไรอย่างเงี้ยเออเอาตัวรอดได้เอาให้มันผ่านผ่านไปคือหนูอาจจะสอบไม่ได้แต่คือทำงานส่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาเรียกเอาตัวรอดได้ อืมอืม อ๋อไอเรื่องการสอบเนี่ยคะแนนจะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดไอการงานแบบว่าเป็นโปรเจกต์เป็นอะไรเนี่ยกูไม่เคยพลาดเลย
ใช่ คือชัวร์ว่าผ่านแน่ๆเพราะส่งงานครบ
อ๋องานคะแนนเต็มละแต่ที่สอบนี่คือ
แต่ว่าเรื่องสอบ อีกเรื่องหนึ่ง
จะลุ้นเกรดสี่คือกูไม่ลุ้นอยู่แล้วช่างมัน
อืมใช่
อ่าแล้วฮอตไหมเด็กๆตอนเราเป็นวัยรุ่นกว่านี้ปีนี้เท่าไหร่อ่ะถามได้ไหมอายุ
23ค่ะ
โอ้23น้องเจ๊3
ใช่
ปี
อ๋อ26 ได้ไหมจำได้
เออเจ๊ 26 ใช่ใช่ เฮ้ยถือว่าประสบความสำเร็จเว้ยพูดจนแบบหลอนสมองให้คนอื่นจำได้แล้ว
จำได้
ปีนี้23ถ้าย้อนไปในสมัยที่แบบเด็กๆวัยรุ่นกว่านี้ฮอตไหมใบเฟิร์นฮอตไหม
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็ไม่
มันต้องรู้มันต้องแบบมีใครเข้ามาหาเราเงี้ย
แต่ว่า ไม่นะเพราะว่าปกติไปชอบใครเขาก็ไม่ชอบหนู
อ๋อเป็นฝ่ายไปชอบก่อนด้วยเหรอ
อืม
แล้วเขาไม่ชอบเรา
อืม มันมีคนที่หน้าตาดีกว่าเราเลยตอนเด็กไง
อ๋อแล้วทุกวันนี้ไอ้คนที่ไม่ชอบเราตอนนั้นมันเสียดายแล้วบ้างไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกันหนูว่าหลุดจากวงโคจรมาแล้วเหมือนกัน
อ๋อก็ไม่คือแยกย้ายกันไปเลย
อืมแยกย้ายกันไปเลย
อ๋อเขาไม่รู้ตัวส่วนมากนะคนหน้าตาดีจะไม่ค่อยรู้ตัวอย่างเจ๊ก็ไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองฮอตนะ
อืม
อืมไม่ค่อย
อ้าว
เป็นอะไรกันฮะเป็นไข้กระทันหันหรือไง
<laughs>
หยอกทีนี้ก็เรียนไปดื้อมั่งอะไรมั่งแต่ก็เอาตัวรอดได้
ใช่ ใช่
แล้วมันมีจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งคือสมัยมปลายที่เขาบอกว่าหนูไปถ่ายแบบ
อืม
แล้วมันอีท่าไหนมันไปแบบมีปัญหากับโรงเรียน
คือหนูไปถ่ายแบบแล้วครูก็รู้อยู่แล้วเพราะว่า ค่อนข้างที่จะสนิทกันเพราะว่ามปลายมันมีแค่สองห้องอะไรเงี้ยหนูก็จะสนิทกับที่ปรึกษามีอะไรก็จะคุยกับเขาเล่าให้เขาฟัง
อืม อันนี้คือโรงเรียนที่กรุงเทพปะ
ไม่ค่ะที่ปทุมเนี่ยแหละ
อ๋อเราเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้ค่ะวัดเขียนเขตคุณใช
คุณครู วัดเขียนเขตแล้วคุณครูชื่ออะไร
่คุณเน็กค่ะ
ครูเน็กอันนี้ก็เป็นครู่ที่ดูแลพี่ใบเฟิร์นแล้วก็เข้าอกเข้าใจในเรื่องการทำงานมาตลอดแล้วมันอีท่าไหนมันไปพลาดแบบไปมีปัญหากันได้
ใช อ่า ได้ คือมันไม่ได้แบบมีปัญหาเพราะตัวเราคือเขาว่ารับรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานอะไรเงี้ยแต่
เราก็มีถ่ายแบบมีเดิน่แบบบ้างมีทำคอนเทนต์บ้าง
ใช ใช่แล้วมันก็จริงๆมันไม่ได้เซ็กซี่มากนะมันก็แค่เสื้อสายเดี่ยวกับกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องปกติ
แต่ว่าเมื่อสมัย6-7 ปีก่อนมันก็ไม่ได้แบบว่าเปิดกว้างเท่าตอนนี้
เฮ้ย
ไหม
เหรอ6-7 ปีก่อนไม่กว้างเหรอ
จริงเหรอไม่รู้
มันก็เปิดแล้วมั้งหมายถึงยุค
หนูยังดูเด็กไปหรือเปล่าเออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มยุคโซเชียลแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อแล้วมันยังไงมันเกิด
เขาเอารูปหนูที่แบบแต่ใส่ถ่ายเซ็กซี่อะไปใส่คู่กับชุดนักเรียนมันลงคู่กันเป็นสองรูป
อ๋อในเฟรมเดียวมันก็เลยดูว่าไอเด็กนักเรียนคนนี้ไปถ่ายแบบอย่างนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ใช่ อืม ใช่ฝ่ายปกครองก็เรียก
แล้วตอนนั้น แล้วเป็นไงเรารอดมาได้ยังไง
เขาให้ไปแจ้งความหรือไม่ก็จะเชิญผู้ปกครองมา
มีให้เลือกสองอย่าง
ใช่ซึ่งถ้าเชิญผู้ปกครองมาก็ไม่อะไรเพราะเขารู้อยู่แล้ว
ก็ป้าก็รู้อยู่แล้วอืมอืม
ใช่แต่ว่า ก็เลือกไปแบบให้ครูที่สนิทกันพาไปแจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความมาให้ก็จบก็แบบไม่มี
อ่า ก็คือยืนยันว่าเฮ้ยเราทำทุกอย่างถูกวิธีแต่ไอคนที่มันไปทำเนี้ยมันทำไม่ถูก
เราไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ ใช่
อ่าแล้วถ่ายเริ่มทำงานมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่เฟิร์น
น่าจะประมาณม.4อะค่ะ
16 17 แถวๆนั้น
ประมาณนั้นใช่
ก็คือมีถ่ายแบบ
ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายแบบจะเริ่มตอนม .6 ค่ะแต่ว่าตอนที่ม
อืม
.4 ก็คือเหมือนมันมียอดฟอลขึ้นมาแบบหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีรับ
มาจากไหนอะ
หนูว่าไม่รู้อะ
เอางี้ไอตอนเราเล่นโซเชียลเนี่ยยุคนั้นเล่นอะไรบ้างเล่นกี่แพลตฟอร์ม
อืม IG กับ Facebook
IG กับ Facebook Facebook นี่เป็นเพจไหมหรือเป็นส่วนตัว
ใช่ เป็นส่วนตัวค่ะ
อ๋อก็คือมี2ช่องทางนี้
ใช่
แล้วที่บอกเริ่มมียอดฟอลมาเป็นหมื่นเนี่ยมันมาจากรูปไหนหรือมาจากเซตไหน
น่าจะเป็นเพราะว่าหนูเมื่อก่อนหนูเขามีตากล้องของโรงเรียนแล้วเมื่อก่อนมันก็คงไม่มีแบบคนถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเยอะไหม
อ๋อที่แบบถ่ายแบบสวยๆกล้องใหญ่ปกติก็มือถือแชะมั่งเบลอมั่งมือสั่นมั่งอะไรมั่งอันนี้คือเราชัดข้างหลังเบลอ
แบบว่า กล้องใหญ่ใช่ อืม <laughs> ใช่ มันก็แบบ feel ภาพสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีเพจเอาไปลงแล้วเขาก็แชร์กัน
อ๋อแต่
น่าจะอยากจากตรงนั้น
อ๋อกลับกันเลยนะคนถ่ายเจ๊นี่ถ่ายเจ๊เบลอหลังชัด
หลังชัด
วิวชัดมากเลยกูเบลอไปหมดเลย แล้วตอนนั้นที่ไปลงเพจนี่คือไปลงเพจอะไรอะตอนนั้น
<laughs> น่าจะพวกเพจนักเรียนนะคะแบบ student cute girl แบบเพจน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าอ๋อยุคที่แบบประมาณ7-8 ปีก่อนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบให้คนได้แบบเฮ้ยคนนี้ใครวะอะไรเงี้ยตื่นเต้นกันใช่ไหมอ๋อก็เป็นใบเฟิร์นจากวัดเขียนเขตทีนี้พอเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีอะไรมีคนมาแบบแปลกๆกับเราไหมเข้ามาหาแปลกๆมีไหม
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าตอนนั้นไม่ค่อยมีอะค่ะหรือหนูไม่ดูเออหนูแปลกกว่าน่าจะใช่
เพราะเราแปลกอยู่แล้ว <laughs> เอามันต้องมีดิพวกแบบ DM inbox มาหาเราอะ
ไม่ค่อยนะ
จริงเหรอเฮ้ยเธอรอดมาได้ไงวะ
ใช่หนูก็ ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
หน้าตาแบบไม่รับแขกเลยหรอ
<laughs> หน้าตาแบบกูเดี๋ยวยู่กูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
น่ากลัว อืมแต่หนูอะเวลาแบบอัพ story หรือว่าแบบใช้ชีวิตหนูอยู่กับเพื่อนผู้ชายเป็นส่วนใหญ่คนก็เลยอาจจะแบบไม่ได้แบบกล้าเข้า
อ่าอ่าอ่า อ๋อเขาไม่กล้าก็คิดว่าเอ้ยอันนี้มันต้องเป็นแนวแบบซื้อเจ๊แบบมีแบบเป็นผู้ชายเป็นพวกอะไรเงี้ยนะ
มีผู้ชายเออ
ประมาณนั้นเออเออก็ถือว่าเป็นช่วงเวลามปลายที่สร้างชื่อเลยก็ว่าได้
อืม
ให้ขึ้นมาเป็นใบเฟิร์นอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยวนกลับมาคือมันก็มีบางช่วงที่แบบชอบเลี้ยงสัตว์ชอบอะไรเราก็เห็นอยู่นะใครที่ตามพี่ใบเฟิร์นจะเห็นทั้งหมาทั้งแมวทั้งอะไรไม่รู้ว่าเขาจะชอบมากเคยถึงขั้นอยากเป็นพนักงานสวนสัตว์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงป่ะ
อยากทำทุกอย่างที่ได้อยู่กับสัตว์อะ
อ๋อ
เพราะรู้สึกอืม
เวลาสัตว์มองไปทางอื่นได้ไหมเออแต่ที่จังหวะสัตว์มันเน้นมาทางนี้แปลกๆมันมีอะไรในใจหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> อยากแบบว่าอยู่กับสัตว์ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า <laughs> อ๋ออยากแบบเป็นคนรักสัตว์จนถึงขั้นอยากอยู่กับสัตว์เลย
ใช่หนูอะไม่มีความฝันว่าแบบอยากทำอะไรแบบอาชีพอย่างเงี้ยหนูก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือ
แล้วก็คิดว่าถ้าได้อยู่กับน้องๆมันก็น่าจะมีความสุขดีใช
สิ่งที่เราชอบ อืม่อืมก็แค่นั้นเองคิดแค่นั้นแล้ว
อืม กินแค่นั้น
ปัจจุบันซีรีรวมกี่สิ่งกี่อย่างแล้วกี่ตัวแล้วที่บ้านตอนนี้
ประมาณ20กว่าตัวค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะ20 นี่มีอะไรบ้าง
ใช่ มีแมว16ค่ะหมาห้า ไม่รวมที่ต่างจังหวัดนะ
เออ
แล้วก็มี sugar glider ตัวหนึ่ง
sugar glider คือตัวอะไร
กระรอกบินกระรอกตัวเล็กๆใช่
อ๋อกระรอกบิน อ๋อ นี่สามสี่อย่างแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนเลี้ยงงูเลี้ยงเม่นแคะเลี้ยงเยอะมากเมื่อก่อนเพื่อนบอกว่านี่สวนสัตว์ขนาดย่อมอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นนางเอกเรื่องซูแลนเดอร์บอกว่าเนี่ย คือชอบสัตว์มาก
ใช่
ก็คือเลี้ยงเยอะนี่ยังไม่รวมที่อยู่แบบที่สวนที่ต่างจังหวัดของเราอีกนะ
ใช่ใช่
โอ้โหแล้วอะไรตัวไหนที่เป็นตัวโปรดเลยตอนนี้ที่แบบอยู่กับเราตลอด
หมาค่ะก็อยู่ด้วยกันหมด
หมาใช่ไหม มีชื่ออะไรบ้าง
ใช่ มีคูเปอร์คอนเนอร์คาเมลแล้วก็พาร์เมอร์ค่ะ
พาร์เมอร์สี่ตัวละ
ใช่
อ่า
แล้วก็มีไซเบอร์ด้วย
ไซเบอร์มันมีสระเออสระเออหมดเลย
ใช่ก็ตัวแรกมันมาเปอร์ไงก็เลยแบบเออ
แล้วดูหมากูชื่อวัว
เอาน่ารัก
โคตรแบบเหรอเอาไปอยู่ด้วยสักวันไหมล่ะ
เหมือนหมาจรหนูที่เคยเก็บมาแล้วเสียไปเลยอ่ะอืม
เออนี่แหละไม่น่าวันนั้นเมาไง ไปอุ้มมันมาไม่ได้เป็นภาระมาจะ4 ปีแล้วเนี่ย เออก็ถือว่าเป็นคนรักสัตว์คนหนึ่ง
ใช่
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทีมงานเขาทำ research มาเขาทำข้อมูลมาว่า เป็นคนชอบตอบแชทในใจ
อ๋ออุ้ยทำมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
คือยังไงตอบแชทในใจเพราะอีเนี้ยไม่ได้เลยเห็นสมมติว่าไลน์
ตอบ อืม
noti เนี่ย notification เนี่ยถ้าขึ้นมาจุดแดงๆเนี่ยกูต้องเข้าไปดูแล้วใครวะ
อืมอืม
แล้วต้องแบบก็ต้องแบบตอบแต่เราตอบในใจคืออะไร
เชื่อไหมหนูมีโทรศัพท์สองเครื่องไม่ได้ช่วยให้หนูตอบแชทเยอะขึ้นเลยนะ
ถึงว่า <laughs> คุยกันนัดคิวไปอาทิตย์ก่อนแล้วมันก็ตอบรับรู้หายไปเลยวันนี้มันเด้งมาตอนบ่ายโมงรู้ถึงแล้วนะเจ๊เฮ้ย เฟิร์นนัด2 โมง
แล้วแรกหนูตกใจด้วยนะเจ๊บอกอุ้ยไวมากหนูแบบ
อืม อืม
หรือว่าเขานัด4 โมงนะ
อ๋ออ่านไม่เคลียร์ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมไม่ตอบแชทอ่ะ
หนูเป็นคนที่ติดนิยายแล้วก็ติดดูแบบ YouTube ดูหนังอะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็จะวางโทรศัพท์ไว้
ใช่หนูเห็นแล้วแล้วหนูก็ตอบตอบแล้ว แล้วก็แบบกะว่าเออเดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวจะตอบแล้วมันก็ลืมไปแล้ว
แล้วก็ลืม เพราะนั้น
แล้วมันก็ผ่านเวลาไปไงแบบ
เออ
วันหนึ่งอะไรเงี้ย2 วันแล้วหนูก็แบบถ้าตอบตอนนี้โดนด่าแน่เลยไม่ตอบแล้วกัน
อืม เฮ้ยวิธีคิดเขาดีนะคือตอบกูตอบแล้วนะแต่มึงไม่รู้หรอกเพราะกูตอบใน่ใจกูเห็นแล้วมันเด้งตึ้ง
อืม ใช
อ๋อว่างค่ะพี่แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงดูราคา2 วัน ว้าต่อไปโดนแน่เลย
อืม
ข้ามไปเลยแล้วกัน
ข้ามไปเลยก็ไม่โดนเนี่ย แต่รับรู้นะไออย่างถ้าสมมติเจ๊ดำนัดมา
เออรับรู้แป๊บนึงใช้คำว่ารับรู้นะ
รับรู้
ทางนู้นนะเขารู้กับมึงไหมพี่เฟิร์น <laughs> มึงเคยตอบในใจแล้วอะ
ก็เหมือนเจ๊ดำทักมาถ้าเจ๊ดำบอกว่าโอเค
เออ
confirm สมมติเราคุยกันแล้วใช่ไหมอ่า
รู้เรื่องแล้ว จบ
จบแล้วแล้วเจ๊ดำทักมาว่าเนี่ยบ่ายสองนะถ้าหนูไม่อ่านไม่ตอบ
อืม อืม คือเข้าใจแล้ว
คือเข้าใจเดี๋ยวถึงแล้วบ่ายสองแต่เจ๊ดำมาเปล่าไม่รู้นะ
เออแล้วมันถึงจริงๆนะมาจริงๆด้วยเออเว้ยเพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่จะเข้ามา chit chat จะมาจงมาจีบเขาทำใจรอไว้เลย
ใช่
ตอบในใจนะ
ยากมากตอบในใจ
ยากมาก <laughs> ใช้คำว่ายากมากเออทีนี้มาถึงเรื่องของการทำงานปัจจุบันเราแทนตัวเองว่าเป็นอาชีพอะไรพี่เฟิร์น
โอ้โห อินไม่รู้หนูก็เรียกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็น
อืมอืมอืม
influ ไหมคะ
อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเขาก็
แต่ก็จะเป็นสายฟุตบอลอืม
ฮิตกันอินฟลูเอนเซอร์สายเป็นนางแบบแล้วก็เป็นสายฟุตบอลด้วย แต่เห็นเขาบอกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองเลย
ใช่
แต่คุณอยู่หน้ากล้องนะคนตามคุณหลักล้านหลักหลายล้านนะทำไมอ่ะ
ไม่ หนูมั่นใจเวลาแบบอยู่คนเดียวหมายถึงว่า <laughs> ถ่ายเองอะเนี่ยมานั่งแบบเนี้ยก็เก่ง
อืมอ๋อที่คือที่เห็นพี่เฟิร์นแบบสนุกร่าเริงคือตั้งกล้องถ่ายคนเดียว อย่างนั้นคือจะโอเค อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีทีมงานอย่างเงี้ยก็จะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อาจจะแข็งๆหน่อย
แต่พูดไม่ได้
เฮ้ยแต่นี่ flow ออกนี่คุยสนุกออก
อันนี้มันไม่มีหลักไม่มีแบบว่าอ่ะถ้าสมมติว่าทำรายการวิเคราะห์กับใบเราไปกับเฟิร์นเนี่ยพูดตามที่เราวางไว้ว่าเราจะพูดว่าอะไรบ้างอะพูดไม่ได้
อืม อืม อ้าว
ต้องมีแบบตากล้องที่สนิทแค่คนเดียว
อืม
แบบเคยแล้วแบบมีน้องๆมาบ้านแล้วก็นั่งพูดแล้วน้องก็อยู่ข้างหลัง
มีคิวบอร์ดมีอะไรงี้ไม่ได้
หนูก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> หนูก็พูดไม่ได้บอกขึ้นไปข้างบนไปให้หมดเลยขออยู่คนเดียว
หนีไปหมดเดี๋ยวกูทำของกูเอง
เออเดี๋ยวอยู่คนเดียว
แล้วมันเกิดจากอะไรเพราะว่าเราเป็น introvert เงี้ยเหรอหรือยังไงหรือเราไม่มั่นใจ
หนูก็ ไม่มั่นใจอ่ะมันกดดันอ่ะเวลาแบบมีคนเยอะๆมองอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบจะทำได้ไม่ดีอ่ะอืม
อ๋อ อ๋อ แปลกชิบเป่งเลยแล้วประเด็นน่ะคนตามเขาตอนนี้กี่แพลตฟอร์มลูก
ประมาณ4 ค่ะใช่มี
สี่มีอะไรบ้าง
YouTube Facebook IG แล้วก็ TikTok อ๋อจริงๆมี stream เกมในทวิตด้วย
อ๋อเอางี้เอา
ใช่
Facebook นี่คนตามเท่าไหร่
580,000ค่ะ
580,000 YouTube อ่ะ
80,000ค่ะ
80,000 IG อ่ะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ใช่
TikTok อ่ะ
แสน
อันนี้คือช่องใหม่นะเพราะช่องเก่าปลิวไป
แสนนิดๆใช่แสนหมื่น
ช่องเก่าเท่าไหร่
500,000
เนี่ยสี่ช่องทางนี้จะ3 ล้านแล้วนะ เท่ากับว่าเอางี้พี่เฟิร์นคิดง่ายๆแล้วสมมติเรานั่งอัดคลิปไปออกไปคลิปนึงอะลงทุกช่องทางคนมานั่งมองเราเนี่ยเกือบ3 ล้านคนแล้วนะ
อ่าฮะเขามองแบบเราไม่เห็นไง
อ๋อโอเคเขามองในใจ
เขามองในใจ
เหมือนเราแชทในใจ
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้นเวลาใครเจอเขานะทักทายเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาด้วยเฮ้ยเขาว่าเขาทำดีแล้วให้เขามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเจ๊ว่าทำได้ดีมากนะเจ๊เป็นหนึ่งคนที่ติดตามพี่ๆน้องๆเยอะมากแต่พี่เฟิร์นเนี่ยจะเข้าไปดูเฮ้ยเด็กคนนี้มันพูดจาแบบเรื่องฟุตบอลหรือเรื่องอะไรมันดูแบบมันรู้จริงเว้ย มันทำงานบ้านมาเว้ยมันไม่ใช่แบบมาพูดแบบเรื่อยๆเปื่อยๆอันนี้ให้กำลังใจมาถึงเรื่องหนุ่มๆบ้างขออนุญาตถามว่าหลายคนเนี่ยต้องให้ถามอยู่แล้วมันเริ่มยังไงกับฟุตบอลพี่เฟิร์นถ้าไม่นับไอ้ที่เตะบอลโกหนูกับหน้าบ้านกับพี่ชายสองคนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดกาลในดวงใจใบเฟิร์นแมนยูสักทีมหนึ่ง
อืม
Best 11